หงส์ลุยเลยไหม บิ๊กกรันบัตรับนอยส์เฮาส์มีสิทธิ์ย้ายหน้าหนาวนี้ เอเวอเรสต์ยิ้มแก้มปริคืนสนามซ้อมนับวันรอกลับมาเล่นกับทาง Liverpool อีกครั้ง เจอราร์ดพูดถึงการนำวิลล่ากลับไปเยือนแอนฟิลด์ในช่วงธันวาคมนี้ ร็อบโบไปอีกรายเช็คชื่อเก้านักเตะ Liverpool เดี้ยงคาดวันคัมแบ็กในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยแม็กซ์เอเบิลผู้อำนวยการใหญ่ของทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ยอมรับว่าฟลอเรียนนอยเฮาส์กองกลางที่เคยมีข่าวกับทาง Liverpool นั้น มีโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ ซึ่งนอยเฮาส์ตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool และก็บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวไม่ได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงมากเท่าที่ควรนัก ยิ่งทำให้ข่าวการย้ายออกในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ยิ่งถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งโค้ชของเรานั้นไม่ได้ฝึกโดยดูจากรายชื่อ แต่เลือกจากนักเตะที่ทำได้ดีกว่า ดังนั้นทุกคนมีโอกาสในการลงเล่น เอสเบิร์กได้กล่าว ฟอร์เรนคนนี้ได้รับการสนับสนุนทั้งหมดจากพวกเรา เช่นเดียวกับคนอื่นเขา แต่สโมสรต้องมาก่อน เขามีสิทธิ์ผิดหวังกับการจำกัดการลงเล่น ผมมีความสุขที่เขายิงประตูไมซ์ได้นะ มันแสดงให้เห็นถึงสปิริต บางทีนอยเฮาส์ก็ต้องการเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป มันถูกต้องแล้ว เราจะคุยกับเขาเมื่อเขากลับมาจากทีมชาติ สำหรับทาง สาม ปี เขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้เขาใช้ชีวิตในเวลานี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดิมแล้ว แต่ผมรู้ดีว่าคุณสมบัติของเขา เขาจะช่วยให้เรานั้นทำได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกนะ ฮาร์วีย์ เอเวอเรสต์กลับมาฝึกซ้อมแบบเบาๆได้แล้ว หลังจากที่เขามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมกับทางบรีดเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยนักเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ถูกจับภาพขณะวิ่งบนพื้นหญ้าเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ข้อเท้าเคลื่อนจากการเข้าปะทะของปาสกาล สตรุยที่ทำให้เขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปอีกด้วยนะฮะ ซึ่งเอเวอเรสต์คนนี้เสร็จสิ้นภารกิจการออกกำลังกายด้านนอก และก็ภายในโรงยิมที่สนามฝึกซ้อมเคิร์สบีของทาง Liverpool เพียง สอง เดือนหลังจากเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้ โดยการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเด็กหนุ่มต้องหยุดชะงักลงไปอย่างกระทันหัน หลังได้โอกาสจากทางเจเก้นคอปให้ออกสตาร์ททั้ง สี่ เกมแรกของทางภารกิจในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เพื่อตอบแทนผลงานที่น่าประทับใจของแบ็กเบิร์นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟู หรือว่าฟื้นตัวของเขาเท่านั้น และมันอาจจะกินเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เดือนกว่าที่ทางเอเรียสจะกลับมาลงเล่นได้อย่างเต็มที่เหมือนอย่างที่เคยเป็นมา โดยนอกจากทางเอเรียสแล้ว Liverpool ยังมีปัญหาให้ต้องปวดหัวยิ่งขึ้นไปอีก เพราะทั้งจอร์แดน แฮนเดอร์สัน และก็ซาดิโอมาเน่ สองตัวหลักของทีม ต่างมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ระหว่างออกไปรับใช้ชาติ และก็อาจจะพลาดนะฮะ ในการลงเล่นนัดสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้นะ อาร์เซนอลวิลล่าเผยแพร่บทสัมภาษณ์ครั้งแรกของสตีเวนเจอราร์ดผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยหนึ่งในคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากจะรู้ ก็คือการโปรแกรมที่สิงห์พยองมีโปรแกรมกลับไปเยือนแอนฟิลด์ในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งตำนานหงแดงบอกว่าเขาโฟกัสถึงการนำวิลล่าไปชนะเท่านั้น โดยช่วงหนึ่งของบทสัมภาษณ์สตีวีจีได้พูดถึงการคุมทีมสิงห์พยองไปเยือน Liverpool นะฮะทีมเก่าของเขาในสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่ ซึ่งปลุกปั้นเขามาตั้งแต่เยาวชนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนกลายเป็นนักเตะชั้นนำของโลกก่อนจำลาไปเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยจะเป็นการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านัดที่ ห้า ในศึกฟุตบอลอังกฤษวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งเจอราร์ดวัยสี่สิบปีรายนี้กล่าวถึงเรื่องนี้มาว่าสิ่งสำคัญก็คือโอกาสที่จะได้ไปเยือนแอนฟิลด์และคว้าชัยชนะรวมไปถึงเก็บแต้มสูงสุดกลับออกมา นั่นคือทัศนคติและก็จิตใจอันมุ่งมั่นที่เรานั้นมีต่อทุกเกม ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ผมอยากจะเป็นผู้ชนะในทุกๆเกมนะ เป้าหมายและความมุ่งมั่นของผมอยู่ที่การทุ่มเททุกสิ่งในแต่ละวัน เพื่อแอสตันวิลล่าสิ่งหนึ่งก็คือผมสามารถยืนหยัดกับแฟนบอลผู้เล่นและก็ทีมงานที่นี่ได้นั่นคือเมื่อผมไม่ทำอะไรก็ตาม ผมจะทำอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ เปิดรายชื่อ เก้า นักเตะ Liverpool ที่เจอโรคเดี้ยงเล่นงานหลังแอนดี้โรเบอร์สันเป็นรายล่าสุดและก็ต้องลุ้นจะฟิตทันเจออาร์เซนอลสัปดาห์นี้ได้หรือไม่ ซึ่งแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้าย Liverpool ได้รับการบาดเจ็บจากเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม F นัดที่ทีมชาติสกอตแลนด์เอาชนะเดนมาร์กไป สองต่อศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยทางโรบินสันเนี่ยสับเปลี่ยนตนเองนะฮะออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งคาดกันว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บแถวเอ็นหลังหัวเข่า และยังไม่แน่มาว่าจะหายทันลงช่วยหงแดงรับมืออาร์เซนอลในเกมทางภารกิจวันเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ได้หรือไม่ ซึ่งในเวลานี้ Liverpool มีนักเตะทีมชุดใหญ่บาดเจ็บอยู่ เก้า ราย และคาดกันว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นั้น งานนี้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ฮาร์วีย์ เอเวอเรสต์ โดยฮาร์วีย์ เอเวอเรสต์นั้นมิดฟิลด์ดาวโรจน์วัย สิบแปด ปีได้รับการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหลุดและก็แตกระหว่างเกมกับทางบรีดเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา เอเวอเรสต์เข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย และทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีรวมทั้งฟื้นฟูสภาพร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ยังมีโอกาสจะกลับมาเล่นช่วยทีมในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นแอนดี้โรเบอร์สัน โดยดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์เป็นนักเตะ Liverpool รายล่าสุดนะฮะที่ไปเดี้ยงมาจากเกมรับใช้ชาติ โดยคาดกันว่าจะเป็นการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าในครั้งนี้ ซึ่งหงแดงหวังว่าโรเบิร์ตสันจะไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากมายนะ และก็เตรียมจับนักเตะเข้าตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อเดินทางกลับมาที่เมอร์ซี่ไซด์เพื่อให้รู้แน่ชัดมาว่าจะต้องพักยาวมากแค่ไหน เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นจอร์แดน แฮนเดอร์สัน งานนี้จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมหงส์แดง Liverpool โดนทีมชาติอังกฤษส่งตัวกลับมายังต้นสังกัดเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บหลังเกมชนะแอลเบเนียไป ห้าต่อศูนย์ โดยคาดการณ์กันว่าอาการของเฮนโดไม่หนักหนาสาหัสมากมายนักและคล็อปเองก็หวังว่าจะสามารถเรียกความฟิตได้ทันลงเจอกับทางอาร์เซนอลในช่วงสัปดาห์นี้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นโรเบโต ฟิมิโน โดยฟิมิโนบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าจากนัดชนะแอตเลติโกมาดริดมา สองต่อศูนย์ ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะ โดยทางเจเก้นคล็อปกุนซือทาง Liverpool ได้เผยก่อนเกมพบกับทางเวสต์แฮมไว้ว่าดาวยิงทีมชาติบราซิลน่าจะต้องพักไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นนาบิเกอิต้า นาบิเกต้าเนี่ยบาดเจ็บตรงน่องนัดที่ Liverpool บุกถล่มแมนยูไป ห้าต่อศูนย์ หลังโดนพอบ็อกบ้าสกัดหนักเข้าใส่ก่อนจะกลับมาเล่นได้นัดเสมอกับทางไบรตันไป สองต่อสอง แต่ก็ต้องโชคร้ายมารับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าอีกครั้งโดยคล็อปยืนยันมาว่าเกอิต้าต้องพักไปอีกสักระยะนะฮะและคาดกันว่ายังคงจะไม่หายทันเจอกับทางอาร์เซนอลในช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน คนที่หกต่อมาก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ โดยการนี้มาเน่เป็นนักเตะของแดน Liverpool อีกรายที่เจ็บจากเกมทีมชาติในเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนแอฟริกานัดที่เซเนกัลเสมอกับทางโตโกเป็นต่อหนึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยทางอาริอูซิเซ่เทรนเนอร์ของทีมชาติเซเนกัลบอกว่ามาเน่นั้นไม่ได้มีการบาดเจ็บที่ร้ายแรงอะไรมากมายนักและคล็อปเองก็หวังว่าจะฟิตทันลงดวลปืนใหญ่ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาคนที่เจ็ดก็จะเป็นเจมิเนอร์ งานนี้เจมิเนอร์แข้งสารพัดประโยชน์เรียกมาจากทางนัดชนะแมนยูไป ห้าต่อศูนย์ หลังเสียจังหวะเองจนได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าคล็อปหวังว่าดาวเตะวัยสามสิบหกปีรายนี้จะกลับมาได้หลังโปรแกรมทีมชาติแต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ลงซ้อมเลยนะ ต่อมาคนที่แปดก็จะเป็นโจโกเมส โกเมสไม่มีชื่ออยู่ในทีมนัดเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดและก็เวสต์แฮมเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บน่องและเป็นที่คาดกันว่าอาจจะต้องพักประมาณราว สองถึงสาม สัปดาห์โดยประการหลังชาวเมืองผู้ดีรายนี้น่าจะกลับมาได้ในอีกไม่นานนี้แต่เกมกับทางอาร์เซนอลอาจจะยังเร็วจนเกินไปสำหรับเขา และสุดท้ายคนที่เก้าก็จะเป็นเคอร์ติสโจน โจนเนี่ยพลาดเองนะฮะในการลงเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดเพราะมีอาการบาดเจ็บที่ตาระหว่างซ้อมโดยตอนแรกเชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แต่ก็ต้องมาพลาดนัดพบกับทางเวสต์แฮมไปอีกครั้งอย่างไรก็ตามเชื่อบอกว่าโจนนั้นจะกลับมาช่วยหงแดงได้หลังผ่านช่วงเบรกโปรแกรมทีมชาติไปแล้ว อัลเบโต อาร์ควิรานีอดีตยอดกองรุกชาวอิตาลียอมเปิดเผยมาว่าบรอยเฮดสันกุนซือชื่อดังพูดอะไรกับตนตอนฝึกซ้อมร่วมกันครั้งแรกหลังเข้ารับงานผู้จัดการทีม Liverpool เมื่อปี สองพันสิบ ตอนที่ทางราฟาเอล เบนิเตสโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม Liverpool ผมเกิดความรู้สึกสองอย่างปะปนกันอยู่ในหัวแรกสุดเลยก็คือดีใจเพราะคิดว่าตนเองนั้นจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นภายใต้การนำทีมของกุนซือหน้าใหม่ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็เสียใจ เพราะเขาเป็นคนที่พาผมมาค้าแข้งที่แอนฟิลด์เขาปกป้องผมจากเรื่องแย่ด้วยความจริงใจตลอดเวลาสำคัญสุดก็คือผมกลายเป็นเด็กนะฮะของทางราฟาลในสายตาของทีมสตาฟโค้ชชุดใหม่ไปโดยปริยาย ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามต้องชื่นชมรอยเฮดสัน เพราะเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเต็มเปี่ยม ในการฝึกซ้อมร่วมกันครั้งแรกของเขา พูดออกมาตรงๆ ว่าจะใช้งานโจโคแทนตำแหน่งของผม ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยคุณภาพฝีเท้าและการทำงานอย่างหนัก จึงยอมอดทนเป็นตัวสำรองในเกมแรกกับทางอาร์เซนอลด้วยความเต็มใจ แต่หลังจากผ่านไปอีกหลายเกม ผมก็ยังคงโดน drop อยู่ข้างสนามเหมือนเดิมอีกครั้ง ผมไม่สนว่าตนเองจะได้เงินค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่นะ ขอแค่ได้ลงเล่นฟุตบอลก็พอ จนสุดท้ายก็ย้ายออกทันทีที่ตลาดซื้อขายเปิด มันเป็นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผม เพราะหลังจากนั้นเฮสันก็โดนปลด และสถานการณ์ของผมกับทีมใหม่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เช่นเดียวกันในตอนนั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ